อัศวินรัตติกาลแบทแมนนั้นเป็นฮีโร่ที่ถูกสร้างมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันมีแบทแมนอยู่เวอร์ชันหนึ่งที่ไม่ได้ถูกสร้าง เพราะว่าเนื้อหานั้น dark แล้วก็หดหู่แบบสุดๆ ขนาดที่ว่าทั้งแบทเฟล็กและโจ๊กเกอร์นั้นดูสว่างสดใสกันเลยทีเดียว สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ถ้ำหมีนรกหรือว่า DoombeaR Cave ครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึง Batman Year One แบทแมนภาคที่ไม่ได้ถูกสร้างของดาเรน อารอนอฟสกี้ภาคที่ว่ากันว่าจะเป็นแบทแมนที่ dark ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย เรามาเท้าความกันก่อนหน่อยหนึ่งถึงช่วงเวลาที่เขามีแผนจะสร้างเรื่องนี้ หลังจากที่ Batman and Robin ประสบความล้มเหลวทั้งทางรายได้และเสียงตอบรับ Warner Brothers ก็ได้มองหาผู้กำกับที่จะมาทำหน้าที่สานต่อตำนานของแบทแมนซึ่งอย่างที่เรารู้กันเนี่ยคริสโตเฟอร์โนแลนก็ได้เป็นผู้สืบทอดใน The Dark Knight Trilogy แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีผู้กำกับอยู่คนหนึ่งครับที่เขาได้ทาบทามก่อนที่จะมาถึงโนแลนซึ่งผู้กำกับคนนั้นก็คือดาเรน อารอนอฟสกี้ที่ได้กำกับหนังอย่าง Requiem for a Dream Black Swan และ Mother โดยที่คุณอารอนอฟสกี้จะมา tag team กับแฟรงค์มิลเลอร์ตำนานนักเขียนแบทแมนที่ได้สร้างงานอย่าง Batman Year One และ The Dark Knight Return โดยที่พวกเขาเนี่ยจะทำการดัดแปลงบท Batman Year One ของแฟรงค์มิลเลอร์ให้มาเป็นในรูปแบบภาพยนตร์ และนักแสดงที่จะได้รับบทบรูซเวนก็คือวาคินฟีนิกซ์ที่เพิ่งรับบทโจ๊กเกอร์ไปนั่นเอง แกนหลักของภาคเนี้ยก็จะเป็นต้นกำเนิดของแบทแมนอย่างที่พวกเรารู้จักกันนี่แหละครับ แต่ว่ามันจะถูกเปลี่ยนองค์ประกอบต่างๆ โดยรอบทำให้ยิ่งหดหู่แล้วก็มืดมนมากยิ่งขึ้น เรื่องเนี่ยก็จะเริ่มต้นอย่างที่เราดูกันมาหลายรอบแล้วนี่แหละครับบรูซเวนต้องมาพบกับเหตุการณ์โศกนาฏกรรม เมื่อพ่อแม่ของเขาถูกยิงตายในตรอกแห่งหนึ่งในเมืองกอตแทม แต่ทว่าในเวอร์ชันเนี้ยมรดกและบริษัทของครอบครัวเขากลับถูกช่วงชิงไปโดยผู้บริหารบริษัททำให้เขาเนี่ยต้องมาตกระกำลำบากใช้ชีวิตเป็นเด็กเร่ร่อนขอทานบรูซน้อยเนี่ยก็ได้มาพบกับบิ๊กเอาช่างซ่อมรถผิวดำอดีตทหารผ่านศึกในสงครามเวียดนามที่ได้รับเขามาเลี้ยงเป็นเสมือนอัลเฟรดของเวอร์ชันนี้ ซึ่งอู่ของบิ๊กเอาเนี่ยมันก็อยู่ตรงข้ามกับตรอกที่พ่อแม่ของบรูซเวนโดนยิงตายพอดีเลยครับ อารอนอฟสกี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก Taxi Driver เขาต้องการสร้างความสมจริงและสะท้อนสังคมในสมัยนั้นออกมาในแบทแมนเวอร์ชันของเขาทำให้บรูซได้เข้าใจอย่างแท้จริงว่าคนธรรมดาตาดำๆในกอตแทมเนี่ยต้องทนทรมานกับอะไรบ้างบรูซในเวอร์ชันนี้จะมีอาการทางประสาทเห็นภาพหลอนของพ่อเขาตลอดเวลาและนอนฝันร้ายทุกคืนเป็นอาการ PTSD หรือผลกระทบจากเหตุการณ์ร้ายแรงที่ได้เจอในอดีตซึ่งในหนังเนี่ยบรูซก็จะคอยคุยกับพ่อในจินตนาการตลอดเวลาเพื่อระบายอารมณ์และเล่าให้ฟังว่าวันๆเนี่ยทำอะไรไปบ้าง เขาได้โตมากับชนชั้นล่างของเมืองที่เต็มไปด้วยคนไร้บ้าน คนติดยา ซ่อง และตำรวจชั่ว บรูซเวนได้เริ่มต้นการเป็นแบทแมนจากการที่เขาป่วยทางจิตจนเกือบจะฆ่าตัวตาย แต่แล้วเขาก็ได้เห็นข่าวในทีวีที่เจมส์กอร์ดอนกำลังให้สัมภาษณ์ถึงเมืองที่ย่ำแย่ ตำรวจและนักการเมืองที่โกงกินไม่สนใจบ้านเมืองทำให้บรูซเนี่ยจำได้ถึงวันที่กอร์ดอนได้เข้ามาช่วยเขาในอดีต ดูแลเขาในวันที่พ่อแม่ตาย เขาจึงตัดสินใจว่าจะแปลงความโกรธของตัวเองต่อระบบเมืองก็อตแทมและการทางจิตของเขา มาเป็นพลังในการเป็นศาลเตี้ย ออกมาปราบปรามเหล่าโจรผู้ร้าย ด้วยวิชาที่เรียนเอาเองจากหนังสือต่างๆ แบบลองผิดลองถูกทำให้แบทแมนเวอร์ชันเนี้ยจะดูไม่เก่ง เหมือนกับเวอร์ชันที่เราเคยดูมาครับ ซึ่งมันจะเป็นการต่อสู้แบบดิบๆ เหมือนหนังแอคชั่นธรรมดาแบบ The Raid มากกว่า บรูซก็ได้ทำชุดแล้วก็ผ้าคลุมเอง พร้อมกับสวมหน้ากากฮอกกี้ เพราะว่าในเวอร์ชันเนี้ยเขาไม่ได้มีเงินมากมายและอุปกรณ์ไฮเทคเหมือนอย่างภาคอื่นๆ และภารกิจแรกของเขาเนี่ยจะเป็นการไปช่วยสาวบริการที่ชื่อว่าเซลีนาคายที่กำลังถูกตำรวจชั่วรีดไถตังอยู่ ทำให้เซลีนาหรือว่ามิสเทรสคายที่เป็น dominatrix คอยให้บริการลูกค้าที่ชอบโดนแส้เคี่ยนเทียนลนเนี่ย ได้รับแรงบันดาลใจ แล้วก็ออกมาเป็นโจรแคทวูแมนโดยดัดแปลงจากชุดลาเท็กซ์ที่เธอใส่ตอนทำงานเหมือนกันนั่นเองบรูซเวนเนี่ยก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆร่ำเรียนวิชาต่างๆ แล้วก็ใช้วิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาช่วยทำอุปกรณ์ที่จะช่วยเขาได้ในการต่อสู้ ไอ้พวกโจรที่โดนบรูซเวนกระทืบไปเนี่ยก็จะเรียกเขาว่าแบทแมน ซึ่งในเวอร์ชันนี้แบทแมนมันไม่ได้มาจากความหลังฝังใจ มันมาจากการที่บรูซใส่แหวนของพ่อเขาโทมัสเวน เวลาที่เขาไปต่อยโจรเนี่ยมันก็จะเหลือร่องรอยเป็นรอย T แล้วก็ W คร่อมกันอยู่ แล้วก็หน้าตาเหมือนค้างคาว โจรมันก็เลยเรียกเขาว่าแบทแมน หลังจากที่บรูซได้เริ่มเป็นแบทแมนมาสักพัก เขาก็เริ่มการสร้างแบทโมบิล ที่ได้ Little Al ลูกชายของ Big Al ช่วยกันประกอบจากรถลินคอล์นคอนติเนนทัลที่พ่นสีดำและติดฟิล์มดำเอาไว้ พร้อมกับเอาเครื่องรถบัสเนี่ยมาใส่เครื่องยนต์แทน ซึ่งอย่างที่เราเห็นกันไอ้ดีไซน์รถแบบเนี้ยมันถูกนำกลับมาใช้อีกครั้งใน The Batman ของ Matt Reeves และถ้ำค้างคาวที่เป็นฐานปฏิบัติการของบรูซในเวอร์ชันนี้นั้นอยู่ที่ใต้สถานีรถไฟใต้ดินที่ถูกทิ้งไว้รกร้าง ในภาคนี้เนื้อเรื่องจะเน้นไปที่บรูซเวนและการเริ่มเป็นศาลเตี้ยแบทแมนของเขา พร้อมกับแผนการที่จะปราบตำรวจชั่วและแก๊งมาเฟียร่วมไปกับเจมส์กอร์ดอน โดยที่จะไม่มีตัว supervillain เลยแม้แต่ตัวเดียว จนสุดท้ายเนี่ยในตอนจบที่บรูซเวนเจมส์กอร์ดอนและอัยการฮาวิเดนได้ส่งพวกตำรวจชั่วในกรมและแก๊งมาเฟียที่อยู่เบื้องหลังเข้าคุกไปแล้วบรูซจึงได้กลับมารับมรดกอย่างที่เขาควรได้รับ และเริ่มเป็นแบทแมนอย่างที่เรารู้จักกันจริงๆ ส่วนสาเหตุที่สุดท้ายไม่ได้สร้างเนี่ยก็เพราะว่า Warner Brothers รู้สึกว่ามัน dark ทะลุโลกจนเกินไป และมันจะต้องเป็นเรท R แน่นอน ซึ่งจะทำให้ Warner Brothers เนี่ยไม่ได้เงินจากเด็กๆ รวมไปถึงของเล่นและของสะสมที่ก็จะขายไม่ได้เหมือนกัน และการที่ Warner Brothers คิดว่าฮัวคินฟินิกไม่เหมาะกับการที่จะเป็นแบทแมน พวกเขาต้องการที่จะใช้เฟรดดี้พรินซ์จูเนียร์แทน ทำให้สุดท้ายโปรเจกต์นี้ก็ต้องถูกพับไป ในภายหลังเนี่ยอารานอฟสกี้ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ตอนเขาโปรโมท Mother ว่าเขาคิดว่าแบทแมนของเขานั้นทำเร็วเกินไป 15 ปี คนดูส่วนใหญ่เนี่ยยังเข้าถึงความ dark ได้ไม่เหมือนในสมัยนี้ ซึ่งพอเราลองดูแล้วเนี่ยโจ๊กเกอร์ที่ฉายไปเมื่อปีก่อน ก็มีกลิ่นอายของ Batman Year One ที่ไม่ได้ถูกสร้างนี้มากเลยทีเดียว ทั้งโทนและเนื้อหาที่พูดถึงการต่อสู้ของชนชั้นล่าง เพื่อนๆได้ฟังแล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับกับ Batman Year One ภาคที่ไม่ได้ถูกสร้าง ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็บอกกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ ผมจะลองมาอ่านแล้วก็คุยกันดูสำหรับตัวผมเองเนี่ยคิดว่าเวอร์ชันนี้มันอาจจะ dark เกินไปก็จริง แต่ว่ามันสามารถทำได้ครับ เหมือนกับโจ๊กเกอร์ที่เราได้เห็นกันไปแล้วในปีที่แล้ว แต่อีกใจหนึ่งเนี่ยผมก็คิดว่าแบทแมนเวอร์ชันแบบนี้ไม่สามารถทำเป็นหลาย ๆ ภาคแฟรนไชส์ได้ครับ คิดว่าควรจะต้องเป็น stand alone แล้วผมก็รู้สึกดีใจครับที่เขาได้เอา element บางอย่างของ Batman Year One เนี่ยนำกลับมาใช้ในแบทแมนภาคใหม่ ๆ แล้วก็รวมไปถึงโจ๊กเกอร์เองด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามาฟังกัน ก่อนจากกันถ้าชอบผลงาน อยากให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe Channel เพื่อสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ